นิทานเรื่องเจ้าตุ่นกับแสงแห่งความจริง ในโพรงลึกใต้พื้นดินที่แสงไม่อาจส่องถึงเจ้าตุ่นตัวหนึ่งชื่อตุ่นตุ่นใช้ชีวิตอยู่ตามลำพัง เขาชอบความมืดและไม่เข้าใจว่าทำไมสัตว์อื่นถึงต้องขึ้นไปเจอแสงแดดที่ร้อนระอุและจ้าเกินไป ตุ่นตุ่นขุดอุโมงค์ใหม่ทุกวัน หลีกหนีจากเสียงรบกวนและเรื่องราวของโลกภายนอก เขาคิดว่าในความมืดนี้ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครตัดสินแต่ลึกๆแล้วตุ่นตุ่นก็มีความสงสัยในใจว่าแสงสว่างที่สัตว์อื่นพูดถึงมันเป็นอย่างไร และทำไมจึงมีแต่คนพูดถึงมันว่าดี วันหนึ่งขณะที่ตุ่นตุ่นกำลังง่วนขุดอุโมงค์ เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆอยู่ด้านบน ทันใดนั้นก้อนดินก็ตกลงมาพร้อมเสียงทักทายสวัสดีข้างล่างนั่น มันคือลูกนกฮูกชื่อว่าฮูอี้ที่ตกหลุมมาโดยไม่ได้ตั้งใจ ปีกของมันหักเล็กน้อย และมันไม่สามารถบินกลับขึ้นไปได้ ตุ่นตุ่นตกใจแต่ด้วยความมีน้ำใจ เขาก็ยอมให้ฮูอี้พักในโพรง เขาสงสัยว่าทำไมเจ้านกถึงกล้ามาอยู่ในความมืดแบบนี้ วันเวลาผ่านไปฮูอี้และตุ่นตุ่นเริ่มสนิทกัน แม้ต่างสายพันธุ์แต่ทั้งคู่ก็แบ่งปันเรื่องราวกันอย่างสนุกสนาน ฮูอี้เล่าเรื่องของฟ้าดวงดาวและดวงจันทร์ที่เขาเคยเห็นจากบนฟ้า ตุ่นตุ่นฟังอย่างตื่นเต้น แต่ยังคงยืนยันว่าฉันอยู่ในที่มืดแบบนี้ก็ดีแล้ว ไม่ต้องเจออะไรน่ากลัว ฮูอี้หัวเราะเบาๆแล้วบอกว่าบางครั้ง แสงไม่ได้ทำให้เราตาบอด แต่ทำให้เรามองเห็นชัดขึ้นต่างหาก คืนนั้นตุ่นตุ่นนอนไม่หลับ เขาฝันถึงแสงจ้าเกินทน แสงที่เผยให้เห็นทุกจุดอ่อนในตัวเขา เขาตื่นมาด้วยเหงื่อชุ่มและหายใจแรง ทำไมต้องมีแสง ทำไมเราต้องรู้ความจริงทั้งหมดด้วย ตุ่นตุ่นเริ่มสงสัยว่าความกลัวของเขาอาจไม่ใช่ความมืด แต่เป็นสิ่งที่แสงจะเผยให้เขาเห็นในตัวเอง วันต่อมาฮูอี้ขอร้องตุ่นตุ่นว่าเมื่อปีกฉันหายดี ช่วยพาฉันขึ้นไปหาทางออกเถอะ ฉันอยากกลับฟ้าตุ่นตุ่นลังเลเพราะทางออกนั้นใกล้แสง เขาต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาไม่เคยกล้า ฮูอี้ยิ้มไม่ต้องกลัว ฉันจะอยู่ข้างๆ นายตลอด คำพูดนั้นอุ่นกว่าความมืดใดๆที่ตุ่นตุ่นเคยรู้จัก ตุ่นตุ่นตัดสินใจขุดโพรงขึ้นด้านบน แม้หัวใจจะเต้นแรงและอุ้งเท้าสั่น แต่ความห่วงใยที่มีต่อฮูอี้ทำให้เขากล้าก้าวไปข้างหน้า ฉันไม่รู้จะเจออะไรข้างงอบนอ แต่ถ้านายต้องการฉันก็จะไปด้วย เขาพูดพลางหันไปยิ้มเขินๆ ฮูอี้มองเขาด้วยสายตาชื่นชมบางครั้ง แค่กล้าเริ่มต้น ก็เพียงพอแล้ว ในที่สุดพวกเขาก็ทะลุโพรงขึ้นมาสู่ผิวดิน แสงแดดอ่อนยามเช้าส่องลงมากระทบใบหน้าของตุ่นตุ่น เขาหลับตาทันทีด้วยความแสบตา หัวใจเต้นแรง รู้สึกเหมือนเปลือยเปล่าอยู่กลางสายตาโลก แต่เมื่อค่อยๆปรับสายตาได้ เขาเริ่มเห็นสีสันของต้นไม้ดอกไม้และท้องฟ้า สิ่งที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน นี่คือโลกที่นายอยู่งั้นเหรอ เขาถามเสียงสั่น และมันก็พร้อมให้เธอเห็นด้วยฮูอี้ตอบ ตุ่นตุ่นเดินอย่างช้าๆ ท่ามกลางเสียงใบไม้ไหว สายลมอ่อนและเสียงนกตัวอื่นที่ร้องอย่างสนุกสนาน ทุกสิ่งดูแปลกตาแต่ก็อบอุ่นเกินคาด เขารู้สึกเหมือนกำลังตื่นจากความฝันที่ยาวนาน ทำไมฉันถึงกลัวสิ่งนี้มาตลอด เขาถามฮูอี้ตอบเบาๆบางครั้ง เรากลัวสิ่งที่เราไม่เคยรู้จัก แต่เมื่อเราเปิดใจ มันอาจกลายเป็นบ้านใหม่ของเราได้ พอสัตว์อื่นเห็นตุนตุนออกมาจากใต้ดิน พวกเขาก็พากันหัวเราะและซุบซิบ ดูสิเจ้าตุ่นตัวนั้นตาเล็กจังฮ่าฮ่าดูเหมือนไม่เคยเห็นท้องฟ้ามาก่อนเลย ตุ่นตุ่นรู้สึกอายและอยากกลับไปใต้ดิน ฮูอี้รีบบินลงมาข้างๆ แล้วพูดเสียงหนักแน่น อย่าให้เสียงของคนอื่นมาบดบังความกล้าของนาย นายมาไกลกว่าที่เขาเคยไป คืนนั้นตุ่นตุ่นนั่งอยู่บนเนินเขา มองดวงดาวที่ฮูอี้เคยเล่าให้ฟัง เขาหลับตา และฟังเสียงลม เสียงใบไม้ เสียงของธรรมชาติที่เขาไม่เคยใส่ใจมาก่อน แม้ฉันจะไม่เห็นทุกอย่างชัด แต่ฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่าความจริง บางครั้งก็ไม่ได้อยู่ที่แสง แต่อยู่ที่ใจฮูอี้ยิ้ม แล้วนายก็พร้อมจะเห็นมันแล้วล่ะ รุ่งเช้าตุ่นตุ่นลองช่วยฮูอี้เก็บผลไม้ที่พื้น เขาเดินในแสงแดดอย่างไม่รีบร้อน แม้จะยังหลับตาบ้างเป็นระยะ สัตว์น้อยตัวหนึ่งเดินเข้ามาทัก คุณตุ่น ขอโทษนะที่หัวเราะเมื่อวาน ฉันแค่ไม่เคยเห็นตุ่นข้างบนมาก่อน ตุ่นตุ่นยิ้ม ไม่เป็นไรฉันเองก็เพิ่งเคยเห็นแสงครั้งแรก สัตว์น้อยหัวเราะเบาๆ ถ้างั้นเราคงต่างคนต่างเรียนรู้ไปด้วยกัน ตุ่นตุ่นและฮูอี้ตัดสินใจปลูกต้นไม้ใกล้โพรงเดิมของตุ่นตุ่น เพื่อให้เป็นจุดพักพิงของทุกชีวิต สัตว์อื่นๆ เริ่มเข้ามาช่วยทั้งกระรอก เม่นและนกกระจอกต่างตื่นเต้นที่จะได้เห็นสวนของเจ้าตุ่น ตุ่นตุ่นปลื้มใจ เขาไม่เคยคิดว่าความมืดของตนจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสว่างในใจ บางครั้งความกล้าของคนหนึ่งก็กลายเป็นแรงบันดาลใจของอีกหลายคน ในค่ำคืนเงียบสงบตุ่นตุ่นนั่งมองเงาของตัวเองบนพื้นหญ้าใต้แสงจันทร์ ฉันเคยกลัวสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจ แต่ความกลัวไม่ได้ผิด มันแค่ต้องการเวลาพอสมควร เขาคิดฮูอี้พูดเบาๆจากบนกิ่งไม้และนายก็ให้เวลาตัวเองอย่างกล้าหาญที่สุดแล้ว ทั้งสองนั่งเงียบด้วยกัน ไม่ต้องมีคำพูด มีเพียงความเข้าใจ วันหนึ่งฝนตกหนักเมฆบดบังท้องฟ้า สวนเริ่มมีน้ำท่วมตุ่นตุ่นใช้ความรู้เรื่องใต้ดินนำทางทุกคนไปยังที่ปลอดภัย โพรงที่ฉันเคยซ่อน ตอนนี้กลายเป็นที่พักของพวกเขา เขานึกในใจฮูอี้ตะโกนทุกคนปลอดภัยแล้ว สัตว์ทั้งหลายโห่ร้องดีใจจากโพรงแห่งความกลัวกลายเป็นที่พึ่งพิงในยามวิกฤต หลังจากเหตุการณ์ฝนตก สัตว์ต่างขอบคุณตุนตุน เขาได้รับคำเชิญให้เป็นที่ปรึกษาประจำชุมชน แต่ฉันไม่เก่งเรื่องแสง ไม่รู้วิธีใช้ปีกหรือแม้แต่การพูดให้คนฟังฮูอี้พูดขึ้น แต่เธอมีสิ่งที่สำคัญที่สุดความจริงใจ และความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตุนตุนยิ้มบางทีแสงที่แท้จริงอยู่ในหัวใจเราเอง ในวันประชุมใหญ่ของสัตว์ป่า ตุนตุนได้รับเกียรติให้พูดเปิดงาน เขาขึ้นเวทีอย่างประหม่า เสียงกระซิบยังมีอยู่แต่ครั้งนี้เขาไม่หวั่น ขอบคุณที่เคยหัวเราะฉัน เพราะมันทำให้ฉันรู้ว่า ฉันยังมีอะไรต้องเรียนรู้ และขอบคุณที่ให้โอกาสฉันแสดงสิ่งที่ฉันมี เสียงปรบมือดังกึกก้อง พร้อมรอยยิ้มอบอุ่นจากเพื่อนสัตว์มากมาย หลังจากงานเลี้ยงตุ่นตุ่นเดินคนเดียวในป่า เขายังรู้สึกกลัวเงาของตัวเองบ้างในบางครั้ง แม้ตอนนี้ฉันจะอยู่ในแสง แต่เงาของอดีตก็ยังตามอยู่ ฮูอี้บินมาเคียงข้างแล้วบอกว่า เงาไม่ได้แปลว่าเรายังกลัว มันแปลว่าเรายังมีอดีต และเราเดินผ่านมันมาได้ตุ่นตุ่นพยักหน้า เข้าใจมากขึ้นในทุกย่างก้าว วันหนึ่งสัตว์น้อยตัวใหม่ชื่อเม่นนิดเข้ามาหลบฝนใต้รากไม้ เขาตัวสั่นกลัว ไม่กล้าคุยกับใคร ตุ่นตุ่นนั่งลงข้างๆ แล้วบอกเบาๆ ฉันเคยเป็นแบบนายมาก่อน กลัวจนไม่อยากลืมตา เม่นนิดหันมามองเขาอย่างตกใจ แต่ตอนนี้คุณดูกล้าจังตุ่นตุ่นยิ้ม เพราะฉันมีคนที่เคยยื่นมือให้ และตอนนี้ฉันอยากยื่นให้บ้าง หลังฝนซา ท้องฟ้าเปิด แสงแดดส่องลงมาผ่านกลุ่มเมฆ เป็นลำแสงอุ่นๆ ตุ่นตุ่นยืนมองแสงอย่างมั่นใจ ไม่มีการหลบ ไม่มีการซ่อน นี่ไม่ใช่แสงที่ฉันกลัวอีกต่อไป แต่มันคือแสงที่ฉันรอจะเจอในทุกวัน ฮูอี้บินวนรอบเขาแล้วตะโกน นายทำได้แล้วเจ้าตุ่นผู้กล้า ตุ่นตุ่นตัดสินใจสร้างอุโมงค์ใหม่ที่เปิดออกสู่ทุ่งกว้าง มีแสงส่องถึงและเปิดรับสัตว์อื่นๆที่หลงทางหรือหลบซ่อน เขาติดป้ายไว้หน้าทางเข้าที่พักแห่งความกล้าจากโพรงแคบสู่ศูนย์รวมของหัวใจหลายดวง ตุ่นตุ่นได้กลายเป็นแสงของผู้อื่น และเขาก็ไม่กลัวความมืดอีกต่อไป เพราะเขารู้ว่าแสงอยู่ในตัวเขาเสมอ ข่าวเกี่ยวกับที่พักแห่งความกล้าของตุ่นตุ่นแพร่กระจายไปไกล สัตว์จากป่าลึกภูเขาสูง และทุ่งหญ้ากว้างเริ่มเดินทางมาเพื่อเรียนรู้ บางคนไม่เข้าใจ บางคนมาเพราะอยากลอง บางคนแค่หนีจากอดีต ตุ่นตุ่นเปิดต้อนรับทุกชีวิตโดยไม่ถามว่ามาจากไหน เขาเพียงกล่าวว่าหากหัวใจคุณยังเต้นอยู่ คุณก็ยังมีสิทธิ์เริ่มใหม่ได้เสมอ ตุ่นตุ่นจัด เวลานิ่งเงียบในทุกเย็น ให้ทุกตัวนั่งฟังเสียงในใจของตน ไม่มีใครพูด ไม่มีใครอธิบาย แต่ทุกตัวเริ่มเห็นภาพในใจตนเองชัดขึ้นทีละนิด ฮูอี้นั่งเงียบเคียงข้างตุ่นตุ่นเหมือนเข้าใจว่าบางครั้งความเงียบ ก็เป็นแสงชนิดหนึ่ง เราต้องเงียบก่อนถึงจะได้ยินสิ่งสำคัญที่สุดตุ่นตุ่นพูดเบาๆ วันหนึ่งเกิดไฟป่าริมชายป่า สัตว์หลายตัวแตกตื่น วิ่งหนีไม่มีทิศทาง ตุ่นตุ่นและฮูอี้รีบเข้าไปช่วยนำทางใช้ทางลับจากโพรงของตุ่นตุ่นพาสัตว์หนี แม้เปลวไฟจะใกล้เข้ามาแต่ตุ่นตุ่นไม่ลังเล ฉันเคยหนีแสงแต่ครั้งนี้ ฉันจะใช้มันเพื่อปกป้องผู้อื่น หลังไฟป่าดับลง ฝนโปรยลงมาชำระป่า ต้นไม้ใหม่เริ่มงอกงาม สัตว์ทั้งหลายที่เคยกลัวความมืดกลับรู้สึกอุ่นใจเมื่ออยู่ในโพรงของตุ่นตุ่น พวกเขาสร้างสวนกลางป่าขึ้นใหม่ และขอให้ตุ่นตุ่นเป็นผู้ดูแลหัวใจแห่งป่าตุ่นตุ่นตาโต ฉันไม่ใช่ผู้นำ ฉันแค่กล้าขึ้นทีละนิดเท่านั้นเอง แต่ทุกคนพูดพร้อมกัน และนั่นแหละที่เราต้องการ คืนนั้นตุ่นตุ่นยืนมองดวงดาว สงสัยว่าแสงกับเงาจะอยู่ร่วมกันได้ไหม ฮูอี้บินมาเคียงข้าง พูดเบาๆ บางคนอยู่เพื่อส่องแสง บางคนอยู่เพื่อรับมันไว้ และส่งต่อตุ่นตุ่นยิ้ม งั้นฉันขอเป็นดินดีที่แสงจะหยั่งรากและเติบโต แสงดาวสะท้อนในดวงตาเล็กๆคู่นั้น ไม่มีความกลัวหลงเหลืออีกเลย ในวันฟ้าเปิดทุ่งหญ้าเขียวสดใส เหล่าสัตว์เล็กใหญ่ต่างมารวมตัวกันรอบโพรงใหญ่กลางป่า วันนี้เป็นวันที่ตุ่นตุ่นจะเล่าเรื่องราวของตนให้รุ่นใหม่ฟังจากเจ้าตุ่นผู้หลบแสง สู่ผู้ที่มอบแสงให้ผู้อื่น เด็กๆฟังอย่างตาโต บางตัวนั่งพิงกันด้วยความอบอุ่น ข้าสอนอะไรไม่เก่งนักหรอก แต่ถ้าเจ้าเคยกลัว ข้ารู้ดีว่ามันรู้สึกยังไงตุ่นตุ่นกล่าว วันหนึ่งมีตุ่นตัวหนึ่งจากดินแดนไกลเดินทางมาหาตุ่นตุ่น ข้าหนีจากเงาและความกลัว ข้าได้ยินว่าที่นี่มีแสงที่ไม่ทำให้ตาบอดตุ่นตุ่นยิ้มแล้วเดินไปเปิดทางเข้าตรงโพรงแสงที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าเห็นด้วยตา แต่มันคือสิ่งที่เจ้าเริ่มรู้สึกได้เมื่อหัวใจเริ่มเปิดรับ ตุ่นตุ่นกับฮูอี้นำสัตว์รุ่นใหม่ไปปลูกต้นไม้แห่งแสง ต้นไม้ที่เติบโตจากเมล็ดเล็กๆแต่กล้าหาญ ทุกต้นไม้เคยเป็นแค่เมล็ดเหมือนพวกเจ้านั่นแหละ ฮูอี้ยิ้มเด็กๆฝังเมล็ดในดินด้วยความตั้งใจ หัวใจเล็กๆ เต้นแรงราวกับรู้ว่าพวกเขากำลังเริ่มต้นสิ่งยิ่งใหญ่ แสงอาทิตย์ส่องผ่านใบไม้ลงมาพอดี เหมือนธรรมชาติกำลังยิ้ม คืนนั้นตุ่นตุ่นนั่งเงียบมองแอ่งน้ำใส เขาเห็นภาพสะท้อนของตัวเองไม่ใช่ตัวที่เคยหวาดกลัว แต่เป็นตัวที่ยิ้มอบอุ่น ข้าไม่เคยคิดว่าจะรักแสงได้ขนาดนี้ เขาพึมพำฮูอี้เข้ามาเกาะข้างๆ เพราะเจ้าไม่ได้เปลี่ยนตัวเองเจ้าแค่ยอมให้ตัวจริงได้ออกมาสัมผัสโลก ตุ่นตุ่นหลับตา รับลมเย็นยามค่ำอย่างสงบ รุ่งเช้าแสงอ่อนจากตะวันส่องลอดต้นไม้ เจ้าตุ่นเดินช้าๆไปยังโพรงเก่า เขาไม่ได้ไปเพื่อหนีอีกต่อไป แต่เพื่อเตือนตนว่าเขามาจากไหน ไม่มีแสงใดมีความหมาย ถ้าไม่เคยผ่านความมืดมาก่อน เสียงหัวเราะของเด็กๆดังขึ้นจากสวน เขายิ้ม เจ้าตุ่นไม่ได้เป็นเพียงตัวละครในเงาอีกต่อไป เขากลายเป็นแสงแห่งความกล้าที่ไม่มีวันดับ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ก่อนนอนคืนนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดี แล้วพบกันใหม่ในนิทานเรื่องต่อไปนะคะ